อ่ะผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะฮะ เครื่อง สองจุดสอง นะฮะ เกียร์ออโต้นะฮะ วันนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้เข้ามาเกี่ยวกับปัญหาช่วงล่าง อ่ะ ส่วนจะเป็นปัญหาอะไรมาดูกัน อ่ะ ก็คือ ปีกนกล่างเขาหลวมนะ ปีกนกล่างเขาหลวมนะฮะ หลวมยังไงอ่ะ ดู เห็นไหมฮะ มันโยกได้หมดเลยนะฮะ มันโยกได้หมดเลยนะฮะ อ่า บูชปีกนกล่างมันหลวมแล้วนะฮะอันนี้วิ่งไปนี่รู้สึกเจ้าของรถแจ้งว่ารู้สึกว่ามันไม่นิ่งนะฮะ มันมันไม่นิ่ง อ่ะ ดูข้างขวา เนี่ย ข้างขวานี่หนักเลยนะฮะ ข้างขวานี่หนักเลย สั่นไปทั้งล้อเลยนะฮะ สั่นไปทั้งล้อเลยนะฮะ เนี่ย ล้อนี่แกว่งได้เลยอ่ะ แกว่งโยกได้เลยล้อนะฮะ อ่า ก็คือบูชปีกนกล่างนะฮะ มันแตกมันขาดแล้วนะสำหรับ